กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษกันเองอย่าเกรงใจกัน มารายงานโตคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดพี่น้องสิเฮ็ดเมนูเด็ดๆนะครับ เมนูยอดฮิตกินแล้วนะครับ ดึงหูไม่ออก เพราะว่าหูมันติดที่หัว นะพี่น้องนี่ครับ ผมก็อยากกินเนาะมื้อนี้มื้อหยุดเนาะ ไปซื้อนะครับ นี่คอหมูนะครับ ผมก็สิเอามาย่างเนาะครับนี่ไงคอหมูนะครับ เป็นว่าเมนูคอหมูย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บๆนี่ผมซื้อมาโลนึงวันเสาร์นี่ก็โลละ231บาท พี่น้องนะครับ โดนๆกินเทื่อนึงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทั้งพี่น้องทั้งสปป.ลาวก็เบิ่งไว้เด้อมื้อนี้ผมก็สิมาย่างคอหมูย่างนะครับเฮ็ดสูตรนะครับผสมจังใดให้คอหมูกินแล้วแซ่บ นิ่มนะครับมันอยู่ในปากนี่โอ้โหสุดยอด <laughs> นะครับโลละ231บาทพี่น้องนะครับก็ส่วนผสมของผมก็ ผมก็เฮ็ดกินประจำเนาะพี่น้องเนาะก็สิใส่นะครับ วัตถุดิบของผมก็มีนี่ครับตัวนี้ก็ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวพี่น้องนี่ซีอิ๊วขาวสำหรับวัตถุดิบเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ เป็นน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยนะครับ นี่น้ำมันหอย ครับตัวนี้ก็เป็นนะครับผงนัวคือผงชูรสนั่นแหละครับนี่นะครับวัตถุดิบนะครับแล้วก็ต่อไปก็ไข่นะครับที่เฮาทุบแล้วก็ตีให้มันแตกแล้วนะครับไข่นะครับ ไอ้ นะครับนี่ก็น้ำตาลทราย นะครับน้ำตาลทรายได้พี่น้องเด้อนะครับต่อไปก็อันใส่ในจังหน่อยนะครับก็คือแป้งกรอบเนาะครับเนาะแป้งกรอบเนาะสิหูดพวกอันสิหูดทุกคนอยู่ตัวเนาะแป้งกรอบเนาะ <laughs> ครับผมกะส่วนผสมกันนี่เด้อผมกะสิใส่นี่ครับ น้ำมันหอยนี่ครับประมาณ3ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ3ช้อนโต๊ะนี่ละผมใส่ไป กันนี่ครับ ซีอิ๊วขาวครับผมไปใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกครับ กับที่3ช้อนคือกันครับ1 2 3ครับซีอิ๊วขาวผมก็ใส่ไป3ช้อนคือกันพี่น้องมานี่ก็ ไอ้ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายพี่น้องน้ำตาลทรายใส่ไป นะครับจัก ช้อนตัวหนึ่งใหญ่ๆซ้ำสี่นะครับน้ำตาลทรายใส่หลายเดี๋ยวสิหวานคือของหวานเนาะพี่น้อง <laughs> นี่มันคอหมูย่างนะครับใส่ไปนะครับนี่ครับน้ำตาลทรายใส่ไปบรรยากาศตีนะครับนี่ครับ ให้น้ำตาลทรายมันละลายนะครับเนาะนี่ นี่ตีไปนะครับนี่นะครับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนะครับให้มันตีให้มันเข้ากันครับนี่น้ำตาลทรายมันละลายเนาะ ซิมเบิ่งก็ได้นะครับ มันบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ใส่ผงชูรส ผงนัวมันก็พอซิมได้อยู่ ก็ใส่ผงชูรสผงนัวเข้าไปแล้วก็โอ้ย ไปซิมหลายก็บ่ได้ครับ ตีเข้าไปเลยพี่น้องนี่ครับ ครับ ให้มันน้ำตาลทรายนะครับมันละลายก่อนนะครับเนาะ ให้มันละลายเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งก็ได้นะครับ ถ้าบ่พอหยังก็เติมไปครับ ก็โอเคครับ ว่าผมใส่ประจำนะครับ นี่ ตีให้มันน้ำตาลทรายมันละลายอีกแน่นอนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ บัดนี้ก็น้ำตาลทรายนะครับละลายกับน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ นี่แล้วผงนัวแล้วบัดนี้ครับ นี่ผงนัวแล้วครับ ผงชูรสแล้วครับ นี่ผมสิใส่ไปครับ จักช้อนกิโลหนึ่งก็สิใส่กับซ้ำหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วเนาะ หนึ่งช้อนนี้นะครับ แม่ช้อนนี้กับหนึ่งช้อนนี้ครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปประมาณนึงครับ ตีบัดนี้ให้มันเข้ากันนะครับเด้อ ตีนะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงชูรส น้ำตาลทราย ตีให้มันเข้ากันพี่น้อง ให้มันละลายเข้ากัน ตีไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ เฮ็ดกินอยู่บ้าน บ่ต้องไปซื้อเขากินข้างนอก มันแพงพี่น้อง ยุคโควิดนะครับ ยุคโควิดต้องเฮ็ดกินเอง ผู้ชายก็ฝึกเฮ็ดนะครับ ก็ฝึกบ่ยากดอกเนาะ โอ้ย นะครับ ง่ายๆครับ ตีให้มันเข้ากันนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส มันเข้ากันนะครับ ตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับ ส่วนผสมของผมที่ผมเฮ็ดกินประจำ คอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างก็มีส่ำนี้แหละครับ พอเฮ็ดแล้วมันละลายแล้วนะครับ ทีนี้เฮาก็ นี่ครับ เนื้อหมูที่เฮาอันสิปิ้งย่างเนาะ เฮาก็เทลงไปแล้วครับ นี่ บาดนี้ เทลงไปบาดครับ นี่ส่วนผสมเทลงไป นี่ครับ เทไปครับ เทส่วนผสมไปครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงนัว เฮาก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ รีบปรับปุ๊บ เรียบร้อย นี่มือครับ มือสองมือ เอามือเดียว นี่ครับ ขยำ ขยำครับ กำ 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 ชอบแต่กำเลย ผมนี่ <laughs> เอาก็ขยำ ขยำนะครับ ให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ ให้ไอ้พวกส่วนผสมนี่ให้มันเข้าในไอ้เนื้อหมู โอ้ บ่แม่น คอหมูครับ เฮาก็ขยำ ขยำเข้าไปจังซี่ครับ นี่ครับ บาดนี้ครับ เฮาก็เติมอันไข่ ไข่นี่ครับ ไข่เนี่ยจักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ไข่นี่ นี่ เติมไข่ไป ผมอันทุบมาหน่วยหนึ่งอะ ผมใส่ไปครึ่งหนึ่ง ผมก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง บาดนี้ก็ นี่ครับ นะครับ นวดให้มันเข้ากันพี่น้องนี่ นวดนะครับ นวดนี่ นวดคอหมูให้มันเข้าส่วนผสม นี่ครับ นวด นวดไป นวดมันสองมือนี่แหละวะ ใส่แป้งโกกิจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แป้งบ่แม่น โอ้ย เดี๋ยวโฆษณาให้เขาบ่แม่นได้นี่ แป้งกับทอดกรอบ เฮาก็ใส่ลงไปในจักหน่อยเนาะ นะครับ ใส่ลงไปในจักหน่อยบาดนี้นะครับ เฮาก็นวดเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย นวดไปนะครับ นวดเข้าไปนะครับ เฮาก็หั่นละนวดประมาณเกือบ หั่นละเกือบ 10 นาที เฮานวดไปนะครับ ให้อันมันเข้ากันนะครับ ส่วนผสมเข้าในคอหมูนะครับ มันจั่งสิแซ่บนะครับ เฮานวดแล้วนะครับ บาดนี้เฮาก็ เอาไปแช่ตู้เย็นครับแช่ตู้เย็นนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับ ประมาณได้1ถึง2ชั่วโมงเฮาจังนำมาย่างนะครับเพราะว่าให้ส่วนผสมนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวหรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ดีครับให้มันเข้าไปในข้อหมูสิครับ เฮาแช่ไว้ซะก่อนนะครับเฮานวดแล้วเฮาก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับให้ส่วนผสมมันเข้าไปเวลาเฮาย่างมันก็จังสิแซ่บมันจังสินิ่มนะครับกินคำใหญ่ๆจังซี่โอ้แซ่บหลายพี่น้องกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ยบ่ต้องห่วงนะครับผมก็นี่ครับคือนี่ส่วนผสมนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยว เวลาได้ชั่วโมงหนึ่งถึง2ชั่วโมงผมย่างผมก็สิถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมเอาเข้าตู้เย็นก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมเข้าตู้เย็นก่อนเด้อครับ ครับ หลังจากเฮา เอาคอหมูนะครับกับส่วนผสมครับไปแช่ตู้เย็นได้1ชั่วโมงเนาะผมแช่ไว้1ชั่วโมงแล้วบัดนี้ผมก็สิเอาออกมาย่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเฮาก็ บ่ได้ย่างเตาทุงเตาถ่านนะครับผมสิใส่อันนี้ครับนี่ครับเตาปิกนิกนะครับเตาปิกนิกแล้วก็อันกระทะย่างเขาเอิ้นว่ากระทะย่างผมซื้อมา300กว่าบาทนะครับเพราะว่าเฮาอยู่ในแฟลตนะครับเฮาเซาอยู่ในแฟลตเฮาก็ใส่เตาถ่านบ่ได้เฮาก็ใส่นะครับแก๊สปิกนิกแล้วก็ กระทะย่างนะครับที่ไปซื้อมานะครับบัดนี้เฮาก็ นะครับ เอาหมูใส่ข้อหมูใส่พี่น้องข้อหมูข้อหมู <laughs> เอาหมูใส่ข้อหมูหมูกับข้อหมูอันเดียวกันเนาะ <laughs> มามันเฮาก็ใส่ไปพี่น้องใส่กระทะย่างไปบัดนี้ จะได้กินแซ่บๆแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ได้กินแซ่บๆแล้วคอหมูย่างมื้อนี้เอ้ยพี่น้องนี่ใส่ไปบัดนี้ นี่ แหละครับที่ส่วนผสมที่ผมผสมแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับเวลาเฮาย่างนี่พ่อแม่พี่น้อง นะครับทางสปป.ลาวก็ดี FC ผมทุกคนก็ดีนะครับเด้อเวลาย่างนี่เฮาก็ใส่ไฟอ่อนๆแน่นะครับใส่ไฟกลางแน่นะครับใส่ไฟอ่อนแน่ใส่ไฟกลางแน่แล้วก็พลิกข้อหมูนะครับ แล้วก็พลิกเอาเด้อครับเด้อคันบ่พลิกมันก็สิไหม้ได้นี่ ผมก็ คือสิได้อีกนะครับนี่ครับเฮาก็ใส่ซ้ำนี้ก่อนนะครับคอยปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ครับ หลังจากผมแล้วก็ สาธิตวิธีนะครับหมักแล้วแล้วก็เอามาย่างเนาะสำหรับคอหมูย่างก็เดี๋ยวผมก็ สิสาธิตนี่ครับเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มอันตัวนี้ก็ น้ำอัน บักขามเปียก น้ำบักขามเปียกผมเอาไปต้มแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมันนะครับก็บ่ใส่อันนี้ไปพี่น้องนี่ บักพริกก่อนวัตถุดิบน้ำจิ้มเนาะบักพริกใส่3ช้อนสอบเผ็ดแน่นะครับ3ช้อนนะครับนี่ครับบักพริก3ช้อนบัดนี้ก็ผงนัวผงนัวจังหน่อยผงนัวใส่ไปซ้ำนี่ครับผงนัวปึ๊บเนี่ย <laughs> ใส่หลายก็แซ่บหลาย <laughs> นี่ครับผงนัว บัดนี้ครับก็นี่ครับ ข้าวคั่วครับ นี่ข้าวคั่ว นี่ ใส่ข้าวคั่วไปพี่น้องนี่ ผมนี่ เอิบ โอ้ย บ่ทันใจบ่ ใส่ข้าวคั่วไปพี่น้องนี่ เอิบ สามช้อนเนาะ ข้าวคั่วเนาะ เอิบ เรียบร้อยครับ นี่ใส่ข้าวคั่วครับ นี่ของผมนี่ ผมสิใส่น้ำปลาแดกได้บาดนี่ กะเอาโลดแล้วนะ บ่ได้หาช้อนมา มัน เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็น กะกะเอา แล้วก็ประมาณช้อนหนึ่งแล้วเนาะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับ ผมบ่ใส่น้ำปลา ผมใส่น้ำปลาแดก มันสิแซ่บพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก น้ำจิ้มคอหมูย่าง สูตรพ่อใหญ่หวัง <laughs> อยากกินติเนาะ <laughs> บาดนี้ผมก็สิกินแล้วบาดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว คอหมูย่างสูตรพ่อใหญ่หวัง กับสูตรน้ำจิ้มปลาแดก นี่พี่น้อง เห็นแล้ว ผมก็ชอบแต่บักแตงกวา อยาก ใครอยากไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆ แต่เริ่มเฮ็ด จนว่าเฮ็ดน้ำจิ้มนี่แหละ เฮ็ดบ่ยาก ติดตามคลิปผมมื้อนี้นะครับเด้อ ผมก็ขอขอบพระคุณอย่างสูง และโอกาสหน้าผมสินำคลิปดีๆมาเสนอ กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกดกระดิ่ง กดติดตามพ่อใหญ่หวังเลยนะครับ สวัสดีครับ